สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่าง รายการดีๆที่ออกอากาศโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกวันอังคารเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วเราก็มีรีรันทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รายการของเรานะคะก็เป็นรายการที่ให้ความรู้อันทันสมัยด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะแก่ประชาชนค่ะเราก็จะนำความรู้ที่เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมหลายๆสาขานะคะมาพูดคุยกันในรายการและในวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์ดอกเตอร์ดาว สุวรรณแสง จั่นเจริญค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็เรามีท่านวิทยากรนะคะ ที่มีประสบการณ์ด้าน เกี่ยวกับแร่ค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องแร่ๆนะคะพวกของสวยของงามของความสวยความงามหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีค่ะค่ะและในวันนี้นะคะก็เรามีท่านวิทยากรชื่ออาจารย์ดอกเตอร์ธีระยุทธ เพ็งสะอาดสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเหมืองแร่และปิโตรเลียมนะคะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยขอยินดีต้อนรับอาจารย์เข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ก็เพิ่งทราบว่าอาจารย์เป็นอาจารย์เพิ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งเข้ามาในคณะนะคะก็ก่อนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องแร่ๆก็ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ใช่ครับ ครับ อ๋อครับผมอาจารย์ดรธีระยุทธ เพ็งสะอาดนะครับก็อ่าปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเหมืองแร่และปิโตรเลียมครับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็อ่าประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้ามาเลยนะครับก็
ค่ะ
อ่าผมจบปริญญาตรีและโทนะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้เลยครับที่ภาควิชานี้ที่ทำงานอยู่อะครับแล้วก็อ่าปอเอกครับจบที่ฮอกไกโดครับฮอกไกโด
อ๋อค่ะ
University ประเทศญี่ปุ่นครับด้าน
ค่ะ
อ่า Mineral Processing and Resources Recycling อะครับ
ค่ะแล้วเป็นมายังไงคะอาจารย์ถึงถึงสนใจงานด้าน เรียกว่าหัวข้อในวันนี้เป็นงานเกี่ยวกับ Mineral Processing การแต่งแร่สำหรับงานทางอุตสาหกรรมพอพูดถึงแร่ก่อนอาจารย์
ครับ
มันคืออะไรคะมันคืออะไรคะแร่
อ่าจริงๆถ้าเป็นแร่คืออะไรอันนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าอาถามว่าแร่มาจากไหนแล้วแร่เอาไปใช้ทำอะไรบ้างเนี่ยน่าทุกคนน่าจะจับต้องได้ง่ายกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าพูดถึงแร่นะครับทุกคนก็อาจจะเข้าอาอาจจะค่อนข้างทราบว่ามันมาก็มาจากพื้นดินนั่นแหละหรือบางทีเขาจะเรียกว่าทรัพยากรธรณีนะครับเป็นทรัพยากรที่มาจากพื้นดินซึ่งจริงๆมันก็จะมีทั้งพวกที่เป็นแร่พวกแร่ของแข็งนะครับหรือจะเป็นพวกอ่าปิโตรเลียมพวกก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันนะครับจาก
ค่ะ ก็คือมีในรูปของแข็งของเหลวได้
ใช่ของเลแก๊สนะครับก็ในส่วนของผมเองผมจะดูแลที่ด้านของที่เป็นของแข็งเป็นหลักครับพวกแร่
ค่ะ
ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยเราได้สัมผัสกับพวกแร่มาตลอดนะครับ เพราะว่าแร่เป็นเหมือนทรัพยากรหนึ่งที่เอาไปใช้ในการผลิตอุปกรณ์มากมายนะครับ อย่าง เรื่องเครื่องสำอางที่เมื่อกี้พูดความสวยความงามเครื่องประดับ
อา ค่ะ
หรือไม่แม้แต่รถอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ มันก็มีส่วนผสมประกอบของแร่ทั้งในเคสของพวกแร่โลหะนะครับ หรือว่าอโลหะพวก หม้อชามอะไรเงี้ยครับพวกเครื่องเซรามิก หรือจะเป็นแร่พลังงาน พวกถ่านหินที่มาใช้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ หรือว่าแร่รัตนชาติจะทำเป็นเครื่องประดับอย่างนี้ ก็มีประมาณกลุ่มย่อยๆประมาณนี้ครับ
เรียกว่าเกี่ยวกับเราทุกๆด้านเลยไหมคะตั้งแต่
ใช่ครับ ตั้งแต่ตื่นมาเลยครับยาสีฟัน
อย่างที่ ตั้งแต่ตื่นมานะคะ
แปรงสีฟัน
ก็มี
ใช่ครับ
แร่อยู่ด้วย
ครับก็เป็นพวกเหมือนกับเราผลิตแร่มานะครับเพื่อสร้างสารประกอบหรือว่า ธาตุต่างๆครับแยกออกจากกันเอาไปใช้ประโยชน์ใน ที่มันเหมาะสมให้คุ้มค่าที่สุดประมาณนี้ครับ
ค่ะพออาจารย์พูดถึงว่าแร่นี่คืออยู่ในพื้นดินของเราเนาะ
ครับ
ค่ะพอพูดถึงของที่มันออกมาจากดินจากทรายจากพื้นอย่างเงี้ยค่ะมันเอามาใช้ได้เลยไหมคะหรือว่าต้องมีการผ่านกระบวนการยังไงคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ ครับอ่าอันนี้ก็ตรงๆเลยนะครับก็คือ ถ้าทุกคนเห็นว่าดินอย่างเงี้ยมันก็มันมันไม่ได้เป็นภูเขาเป็นทองหรือว่าเป็นเหล็กทั้งลูกนะครับมันก็จะมีส่วนผสมของแร่นู้นแร่นี้ผสมกันผสมกันนะครับทั้งมีทั้งแร่มีค่าแร่ไม่มีค่าซึ่งก่อนที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ยครับเราก็ต้องเอา
ใช่ค่ะ
อ่าใช้กรรมวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งมาแยกเอาแร่มีค่าสองชิ้นออกจากกันหรือว่าเอาแร่มีค่าออกจากแร่ไม่มีค่าซึ่งกระบวนการเนี่ยครับเราเรียกว่าการแต่งแร่หรือ Mineral Processing ครับ
การแต่งแร่นั่นเองพอก็คือทำเหมืองขุดออกมาได้ได้มาเป็นก้อนสมมติก้อนหนึ่งก้อนก็ต้องมีการแต่งแร่
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะในทางวิศวกรรมการแต่งแร่ขอให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าพอได้ก้อนดินมาแล้วต้องยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ อันนี้ขอเล่าย้อนตั้งแต่เรื่องเมื่อกี้เรื่องแร่นะครับก็
ค่ะ
เราต้องทำงานหลายๆส่วนนะครับมีคนหลายๆกลุ่มมาช่วยๆกันนะครับเริ่มจากนักธรณีเลยก็ต้องไปสืบค้นหาแหล่งแร่ว่าตรงไหนมีศักยภาพในการทำเหมืองนะครับหลังจากนั้นวิศวกรเหมืองแร่ที่มีหน้าที่ออกแบบการทำเหมืองทำหน้าที่ขุดขนแร่ออกมาครับไม่ว่าจะเป็นรูปในรูปแบบเหมืองบนดินหรือเหมืองใต้ดินนะครับก็จะขุดเอาขนเอาแร่พวกนี้เอามาให้โรงแต่งแร่คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของวิศวกรรมทางด้านการแต่งแร่และก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของวิศวกรรมเหมืองแร่นั่นแหละครับมีหน้าที่แยกเอาของพวกนี้ออกจากกันอันดับแรกเลยนะครับก็เราต้องทำการลดขนาดซึ่ง หินเวลาระเบิดออกมาจากเปลือกโลกนะครับมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็เราต้องทำการลดขนาดให้ แร่ที่มีค่ากับแร่ไม่มีค่าออกหลุดออกจากกันก่อนนะครับหลังก็หลังจากนั้นก็ใช้ เทคโนโลยีทางฟิสิกส์ ทางกายภาพนะครับมาแยกแร่ที่มีค่ากับไม่มีค่าออกจากกันเช่นการใช้ความหนาแน่นการใช้แม่เหล็กการใช้ไฟฟ้าหรือคุณสมบัติทางพื้นผิวเป็นต้นนะครับ
ก็คือแร่ที่มีอยู่ในก้อนก้อนหนึ่งเขาจะมีคุณสมบัติทางกายภาพ
ครับ ที่แตกต่างกันนะครับ
ที่แตกต่างกันเช่นน้ำหนักความถ่วงจำเพาะอะไรพวกนี้
ความคอยการนำไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับอำนาจแม่เหล็ก
อ๋อค่ะเราก็ใช้วิธีทางไฟฟ้า
ครับ
ทางเอ่อสมมุติว่าให้มันตกตะกอนลงมาอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่มันจะตกตัวโดยอัตราเร็วที่ต่างกันอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ค่ะก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีการแต่งแร่
ใช่ครับ
ค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเหมืองบนดินกับใต้ดินเขามีลักษณะเป็นยังไงคะอาจารย์ต่างกัน
ครับ อ่าอันนี้ต้องดูอ่าตัวแร่ก่อนนะครับว่าแร่มันมีการอยู่บริเวณลึกมากแค่ไหนนะครับแล้วก็มันมีความคุ้มทุนหรือเปล่าที่ที่จะมาอ่าตักมันออกมาเพื่อจะไปแต่งแร่นะครับต้องดูที่ปริมาณแร่ที่มีอยู่เรื่องราคาอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ปกติถ้าเลือกได้เขาก็จะทำเหมืองบนดินก่อนแต่ถ้ามันอยู่ลึกมากจนเราขุดในการทำเหมืองบนดินนะครับต้องทำการเปิดหน้าดิน
ค่ะ
คือเอาแร่ที่แร่หรือดินที่ไม่มีค่านะครับออกไปก่อนหลังจากนั้นค่อยทำการ
ค่ะ
เจาะระเบิดขุดขนนะครับเอาแร่ที่มีค่าออกมาเข้าสู่โรงแต่ง
อืม
คราวนี้ถ้ามันอยู่ลึกมากๆเราก็ต้องเปิดหน้าดินค่อนข้างเยอะครับซึ่งอาจจะไม่คุ้มทุนมันก็จะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งเป็นการทำเหมืองใต้ดินเป็นการเจาะอุโมงค์ลงไปไปทำเหมืองกันบนใต้ดินนะครับแต่หลังจากนั้นเราจะเอาแร่มาใช้ประโยชน์ยังไงก็ต้องเอามาขนเข้าโรงแต่งแร่เพื่อแยกอีกทีหนึ่งอยู่ดี
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะพอพูดถึงกระบวนการต่างๆในการแต่งแร่ขอย้อนกลับไปนิดนึงมีแร่อะไรบ้างคะที่ที่ทางวิศวกรรมเราใช้กันคะอาจารย์
อ่าจริงๆก็เมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นแร่โลหะนี่ก็มีหลายประเภทเลยโลหะที่เราใช้ชีวิตประจำวันเยอะๆเลยก็เหล็กอลูมิเนียม
ค่ะ อืม
ทองแดงหรือแม้กระทั่งทองคำนะครับที่เป็นทั้งชิ้นส่วนในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมถึงเป็นเครื่องประดับด้วยแล้วก็มีพวกแร่อโลหะอื่นๆนะครับหรือรวมถึงหินก่อสร้างด้วยนะครับอย่างพวกบ้านเรือนอะไรเงี้ยเราใช้เป็นหินก่อสร้างผสมกับซีเมนต์ซีเมนต์นี่ก็จะมาจากหินปูนเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ต้องใช้แร่หลายๆอย่างผสมกันนะครับก็จะมีพวกแร่เชื้อเพลิงพวกถ่านหินหรือว่าแร่รัตนชาติ ครับมีมีค่อนข้างกว้างเลยและรัตนชาติก็อาจเป็นพวกเหมืองเพชรเหมืองพลอยอย่างเงี้ยครับ
รัตนชาติด้วย อันนี้แบบว่า ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ใน ต้องมีกระบวนการการทำเหมืองที่อาจจะแตกต่างกันบ้างวิธีการแต่งแร่ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแร่นั้นๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วพอพูดถึงตัวลักษณะแร่แร่ที่มันต่างกันเนี่ยค่ะเอ่อรูปแบบแล้วก็เทคโนโลยีในการในการแต่งแร่ค่ะอาจารย์ของแร่แต่แต่ละชนิดในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตมีความเป็นมาพัฒนาการอย่างไรบ้างคะ
ครับ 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 ครับจริงๆเรื่องการแต่งแร่นะครับก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับตั้งแต่ยุคหินอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเริ่มมีการกระเทาะหิน
อืม
การยุคโลหะมีการเริ่มหลอมโลหะอะไรเงี้ยครับแต่สมัยก่อนแร่เนี่ยครับก็ มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าปัจจุบันนะครับเพราะงั้นแร่ที่ ใช้งานง่ายๆเขาก็ เอาไปหยิบไปใช้กันไปเกือบหมดแล้วนะครับ สมัยก่อนเราอาจจะเห็นมีการล่อนล่อนแร่นะครับล่อนทองกันที่ชายแม่น้ำซึ่งปัจจุบันก็หลงเหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะครับซึ่ง
อ๋อ
จริงๆหลักการมันจะค่อนข้างคล้ายๆเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยอดีตหรือปัจจุบันแต่ว่าเรื่องความยากครับปัจจุบันอาจจะ ยากกว่าหน่อยเพราะว่าแร่ชนิดใหญ่ๆประเภทที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆครับมันอาจจะน้อยหายากมากๆแล้วมันจะเล็กลงรวมถึงการกระจายตัวครับความเข้มข้นของมัน อดีตมันอาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะปัจจุบันอาจจะเป็นหลักต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ พี พี เอ็ม อะไรเงี้ยครับซึ่ง ในอดีตอาจจะใช้เป็นแค่ความถ่วงจำเพาะความหนาแน่นเป็นการล่อนอย่างเดียวปัจจุบันอาจจะถ้าใช้ทางฟิสิกส์นะครับอาจจะใช้แรงโน้มถ่วงไม่เพียงพอต้องใช้เป็น centrifuge เป็นแรงหนีศูนย์กลางมาเข้าไปช่วยครับ
อืมก็เรียก
เทคโนโลยีก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้น
เรียกว่าซับซ้อนขึ้นทรัพยากรน้อยอาจจะน้อยลงแล้วก็มีความปนเปื้อนมากขึ้นแต่ความต้องการของเราก็คือมากขึ้นไหมคะก็มีการใช้ในด้านอุตสาหกรรม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับปัจจุบัน
ค่ะ
ก็เนื่องจากการความพัฒนาของโลกนะครับก็จะทำให้เนื่องจากเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆความต้องการของแร่เนี่ยถ้าเป็นแร่โลหะทั้งแร่อโลหะอะไรเงี้ยครับก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันก็จะมีอีกเคสหนึ่งนะครับคือการนำทรัพยากรที่เป็นทุติยภูมิหรือเรื่องเขาจะเรียกว่าเป็นการรีไซเคิลนะครับเป็น urban mining เป็นการทำเหมืองในเมืองคือคล้ายๆกับการทำเหมืองแร่ในอดีตนะครับจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
conventional mining นะครับที่เป็นการขุดเอาแร่ที่มีค่าออกจาก ผืนดินมานะครับแต่ว่าในเคสนี้เราจะเอาแร่ที่มีค่าจากกองขยะครับพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือขยะอื่นๆขยะในบ้านเรือนอะไรครับที่มันมีที่มันมีสิ่งมีค่าไม่ว่าจะเป็นในรูปของโลหะ พลาสติกหรือว่าแร่อโลหะอื่นๆแก้วอะไรเงี้ยครับนำมาใช้โดย คล้ายๆกับการทำเหมืองเลยครับก็ขยะพวกนี้ก็จะมีการปนเปื้อน มีผสม สมมติแก้วกับโลหะอย่างเงี้ยครับเราต้องครับเราต้องใช้วิธีทางการแต่งแร่ครับคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเนาะก็พวกแรงโน้มถ่วงพวกไฟฟ้าแม่เหล็กครับทำเอาแยกวัสดุมีค่ากับวัสดุไม่มีค่าออกจากกันเพื่อนำไปใช้ก็เหมือนกับเป็นเหมือนแหล่งทรัพยากรแหล่งใหม่นะครับที่เราสามารถเอามาใช้ทดแทนแหล่งเก่าจากการทำเหมืองแร่ได้
โอ้ฟังแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะมีคำมีคำมีคำศัพท์หนึ่ง
ครับ ครับ
urban mining
ครับ
ค่ะขอให้อาจารย์ช่วยช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับถ้าพูดถึงการทำเหมืองแร่นะครับสมัยก่อนทุกคนก็อาจจะคิดว่าการทำเหมืองแร่ต้องเข้าป่าไปบุกป่าฝ่าดงเพราะแร่ในธรรมชาตินะครับมันอาอาจจะถ้ามันอยู่ในเมืองคนก็คงเอาไปแล้วนะครับในอดีตตอนนี้มันก็ต้องค่อนข้างหายากหน่อยก็
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับการทำแรงเหมืองแร่ในเมืองก็คือการรีไซเคิลแหละครับเพราะว่าขยะก็มันมาจากมนุษย์นะครับก็คือพวกเราใช้กินใช้ก็มีทั้งทั้งพวกอุปโภคบริโภคหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เรามีความสะดวกสบายในทุกวันนี้ครับหลังจากเราใช้มันเสร็จไปแล้วมันก็ ค่าคุณค่ามันก็หมดไปอะครับมันก็กลายเป็นแค่กองขยะแต่คราวนี้กองขยะเนี่ยมันมันมันมีค่านะครับมันมีโลหะที่มีค่ามันอยู่ที่ว่าเราจะแยกและเก็บกลับคืนมาเพื่อเอามาใช้ได้อีกหรือเปล่าซึ่งมันก็เหมือนเป็นเป็นเหมืองที่มันอยู่ในเมืองเขาเลยเรียกว่าศัพท์นี้ว่า
อืม
urban mining คือต้องทำเอาไอ้กองขยะเนี่ยเหมือนเป็นเหมืองเลยเหมือนเป็นเหมืองแร่แต่เราไม่ต้องไปบุกป่าฝ่าดงไปการทำเหมืองแร่ใน
อ๋อ
ที่ทุรกันดารแหละมาทำในเมืองมันมีกองขยะแล้วก็จริงๆ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับความเข้มข้นของแร่ในกองขยะเนี่ยในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างอย่างเช่นทองนะครับมีค่าที่สูงกว่า การทำเหมืองแร่ทองคำในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญเลยทีเดียวครับ
อืม เรียกว่าเจ้าตัวขยะมันก็มีมีการปนเปื้อนเหมือนเหมือนเหมือนแร่ธาตุ
ครับ ใช่ครับคล้ายคล้ายๆกันครับเราต้องทำการแยกเอาของมีค่าไม่มีค่าออกจากกันเพื่อนำไปใช้ใหม่
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วแล้วเหตุใดมันถึงมีมีมูลค่าที่อาจจะสูงกว่าแร่ธาตุที่มาจากผืนดินคะ
อย่างคุ้มค่าครับ ครับ ในในผืนดินนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกไปตอนตอนต้นๆนะครับก็แร่ที่มีค่าเขาก็ใช้ไปหมดแล้วใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วคราวนี้ไอ้ภูเขาเนี่ยมันก็มีทองอยู่ไม่ไม่เยอะหรอกครับแต่คราวนี้ตอนเราไปใช้เป็นเป็นวัสดุเป็นอุปกรณ์และเรามันผ่านการแต่งมันการทำการทำเหมืองการแต่งแร่โดยทางอาจจะเป็นฟิสิกส์เสร็จแล้วถ้าไม่เพียงพอเขาก็ใช้ทางเคมีเสร็จแล้วมันอยู่ในรูปของทองคำบริสุทธิ์แล้วครับหลังจากนั้นเราไปผลิต
อืม ค่ะ
พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันตอนแรกทองมันค่อนข้างเยอะนะมันเหมือนกับทองเป็นชิ้นส่วนหนึ่งในอุปกรณ์เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาทั้งภูเขากับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนี่ยโทรศัพท์มันก็มันค่อนข้าง เยอะกว่าเรามันผ่าน process มาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบภูเขาหนึ่งตันกับกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งตันเนี่ยครับ มันอันนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่า
อาใช่ค่ะ
ว่าว่าทองคำเนี่ยมันเหมือนเป็นชิ้นส่วนหนึ่งอันนั้นมันเป็นเป็นการแบบกระจัดกระจายเลยครับ
อืมค่ะเรียกได้ว่าตัวภูเขาขยะของเรามีการ
อืม ครับ
เจ้าตัวทรัพยากรที่อยู่ข้างในค่อนข้างจะสะอาด
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเราทำการแต่งมาแล้วค่ะ
มันเหมือนผ่านผ่านมาแล้วรอบรอบหนึ่งครับ
ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งค่ะก็เรียกได้ว่า เหมือนเราทิ้งทรัพยากรลงไปนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะพอพูดถึงตัวแร่นอกจากการนำมาประยุกต์ใช้ใน อิเล็กทรอนิกส์แล้วอะค่ะมีอุตสาหกรรมด้านไหนอีกไหมคะอาจารย์ที่เราใช้แร่
ครับ จริงๆเยอะมากเลยนะครับอย่าง
ค่ะ
เซรามิกหรือว่าอุตสาหกรรมอย่างพลังงานนะครับพวกแร่พลังงานรวมถึง ทางโยธาทางอุตสาหกรรมก่อสร้างครับจำเป็นต้องใช้เหล็ก เป็นเหล็กเส้นอะไรนะครับแล้วก็พวก ซีเมนต์ มีพวกหินก่อสร้างพวกทราย หรือไม่ก็พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีทองแดงอลูมิเนียมจริงๆแทบทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับทุกทุกศาสตร์ของวิศวกรรมเลยทีเดียวครับว่าคือทุกทุกอันมันจำเป็นต้องมีซับเป็นมี ทรัพยากรวัสดุในการในการนำในการผลิตของนั้นๆนะครับซึ่งเกือบทุกอย่างมันมาจากแร่ครับ
ค่ะเราพูดถึงพอเราพูดถึงแร่แหล่งแร่ทั้งในพื้นดินใต้ดิน
ครับ
แล้วก็ใน Urban Mining พูดถึง
ครับ
ภาพรวมของการ ใช้ทรัพยากรแร่ในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อ่าจริงๆตอนนี้ส่วนใหญ่เหมืองแร่ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับจะเป็นเหมืองแร่ที่เป็นอโลหะซะส่วนใหญ่เพราะว่าในในอดีตอาจจะมีโลหะบ้างนะครับแต่ว่า
เช่นเช่นอะไรบ้างคะอโลหะค่ะ
อ่าอย่างเช่นที่ที่ที่เห็นชัดๆเลยเยอะๆก็จะดีบุกอ่าอย่างเรื่องหนังเรื่องมหาลัยเหมืองแร่นะครับที่สมัยก่อนจะมีแร่ค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งอ่าเราก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะและแร่มันไม่ได้เกิดการผลิตใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็
อา ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็หมดไปแล้วอย่างที่บอกก็คือไอ้ง่ายๆอ่ะหมดไปแล้วจริงๆปัจจุบันยังมีพวกหางแร่อยู่นะครับในอดีตเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้ทันสมัยเท่าปัจจุบันนะครับก็เขาเอาแร่ที่ง่ายๆแล้วราคาแร่ในสมัยนั้นมันไม่ได้แพงเท่าสมัยนี้นะครับก็
ค่ะ
แร่ที่ทำง่ายๆราคามันคุ้มทุนก็ทำไปก่อนนะครับในในปัจจุบันราคามันสูงแร่สูงขึ้นแล้วมันอาจจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้แล้วมันคุ้มก็ได้
อืม
ก็เลยเริ่มมีการเอาเทคโนโลยีครับมาปรับใช้กับพวก หางแร่คือเป็นเหมือนกับ เป็นของทิ้งครับของเหลือจากจากอุตสาหกรรมการแต่งแร่ในสมัยก่อนเขาเอาแร่ที่ดีไปไปใช้และมันจะเหลือแบบของที่ไม่มีค่าในอดีตนะครับมันอาจจะมีค่าในปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีแล้วก็ ทางเศรษฐศาสตร์นะครับราคาอะไรเงี้ยมันมีการแปรผันขึ้นลงเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันนะครับแร่โลหะอื่นๆก็ ส่วนใหญ่ประเทศไทยก็มีการนำเข้านะครับซึ่งซึ่งอันนี้ ค่อนค่อนข้างพูดพูดลำบากนะครับคือมันอยู่กับแต่ละประเทศว่ามีทรัพยากรแตกต่างกันยังไงเพราะว่า บางบางประเทศก็ไม่มีทรัพยากรเลยแต่ก็สามารถนำเอา เอา พวกเศษขยะอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนกับเป็นนำเข้าตัว
อ๋อ
แร่เนี่ยครับมาผลิตเป็นอุปกรณ์เสร็จแล้วเราทิ้งอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นที่ผมจบมาครับก็จริงๆประเทศญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับก็เป็นประเทศที่มีการทำเหมืองค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบัน
ค่ะค่ะ อืม
เนื่องจาก นำใช้ไปเยอะแล้วนะครับก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วปัจจุบันส่วนใหญ่แร่ทั้งแร่โลหะครับก็นำเข้ามาซะเยอะนะครับ ถ้าพูดถึงปริมาณสำรองอันนี้ก็คือ ประเทศไหนมีแร่เยอะมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับจริงๆประเทศญี่ปุ่นไม่มีไม่ไม่มีแร่เยอะขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าพูดถึงปริมาณแร่จากกองขยะนะครับตัวตัว
อืม
waste เนี่ย urban mining เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งแร่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับคือสามารถเอานำมาใช้นำมาใช้ใหม่ได้ครับ
ค่ะก็คือประเทศญี่ปุ่นพอพออาจารย์พูดถึงตรงนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงจากประสบการณ์ของอาจารย์ที่ได้ไปเรียนไปใช้ชีวิตอยู่ที่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ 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 ครับ
การแต่งแร่การ
ครับ
การพัฒนาแร่หรือว่าการ Urban Mining ของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับถ้าพูดถึงแร่นี้ตอนตอนผมไปก็ก็ก็ แทบจะไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมอะไรมากมายนะส่วนใหญ่ถ้าวิศวกรเหมืองแร่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะไปทำงานต่างประเทศ
อืม
หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องแทนนะครับเพราะว่าเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยจะจะเป็นมาลงทุนการทำเหมืองแร่หรือว่าอุตสาหกรรมในประเทศอื่นๆแล้วก็เหมือนกับมีการผลิตแล้วก็ใช้ในรูปของโลหะในประเทศในประเทศของตัวเองอะครับหลังจากทำการ ทำการนำไปผลิตเป็นอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับก็จริงๆ ประเทศญี่ปุ่นจะมีรูปแบบของการ เขาเรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่าเหมือนกับกฎหมายกฎหมายในการ กำจัดขยะนะครับในการทั้งแยกขยะแล้วก็ จัดการขยะหลังจากการใช้นะครับค่อนข้าง ถือว่าดีนะครับอย่างเช่นขยะครัวเรือนเนี่ยก็จะมีการแยกขยะ
ค่ะ
แยกขยะนะครับ
ที่พลาสติกแยกก็แยกแบบหลายชนิดมากค่ะ
ใช่แยกแยกว่าอันไหนเป็นขวดแก้วเป็นอลูมิเนียมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
รวมถึงกระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะมี
อืม
กฎเกณฑ์การทิ้งคือเวลาทิ้งเนี่ยต้องต้องจ่ายตังค์นะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ต้องมีการแยกเพราะว่าถ้าถ้าของที่มีค่าที่มีค่าอย่างเงี้ยจริงๆมันมีค่านะมันมีทองอยู่ข้างในถ้าเราไปทิ้งผสมกันเนี่ยมันก็มีการปนเปื้อนสูงขึ้นมันมีการเพิ่มการปนเปื้อนการผสมนะครับซึ่งถ้าเราทิ้งแบบแยกๆเนี่ยอ่ะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของแร่นั้นๆสูงกว่าซึ่งเวลานำไปเข้าสู่
ค่ะ
process การแยกครับมันจะง่ายกว่า
อืมก็เรียกได้ว่าตัวที่ญี่ปุ่นมีการ
ครับ ครับ
แยกขยะเราเพื่อจะนำไปเข้าเจ้า Urban Mining
ใช่ได้ได้สะดวกกว่านิดนึงครับ
อืมค่ะก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ไปได้ไปเรียนได้ไปใช้ชีวิตมานะคะค่ะพอพูดถึงตัวแร่ตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ขุดที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีร่อนแร่แล้วก็เทคโนโลยีการแยกที่ใช้
ครับ ครับ ครับ
แรงทางกายภาพ
ครับ
ค่ะเทคโนโลยีในปัจจุบันจนถึงในอนาคตเนี่ยค่ะอาจารย์มันมีทิศทางอย่างไรในการพัฒนาหรือว่า
ครับ ครับ ครับปัจจุบันนะครับก็
เดินต่อไป ค่ะ
คล้ายๆอุตสาหกรรมอื่นนะครับจะเริ่มมีการนำจากกลมาใช้เพิ่มมากขึ้นเป็นปัญญาประดิษฐ์พวก เอ ไอ นะครับคอมพิวระบบการปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์มาใช้เพิ่มมากขึ้นอย่างที่เริ่มเห็นได้เยอะขึ้นนะเป็นเรื่องการ sorting สมัยก่อนอาจจะใช้เป็นคนนะครับในการแยกคน ถ้าพูดถึงการแยกด้วยการเชิงกายภาพนะครับใช้คนก็คือใช้สายตาคนเนี่ยหยิบเนี่ยคือถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยประสิทธิภาพการแยกจะค่อนข้างดีเมื่อไปเปรียบเทียบกับเราใช้เครื่องจักรแยกด้วยไฟฟ้าหรือความหนาแน่นนะครับคือคนถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรก็แค่หยิบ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 แต่เนื่องจากค่าแรงนะครับ
อืม อืม
ก็ก็ค่อนข้างสูงใน บางประเทศนะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นเราต้องใช้อุปกรณ์อื่นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการใช้หุ่นยนต์มาช่วยมาช่วยด้วยนะครับหรือเป็นการใช้เทคโนโลยีการใช้แสงพวก optical หรือว่าเป็นเลเซอร์หรือเป็นเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องด้วย อย่างเป็นการแยกด้วยสี แยกด้วย
อืม
ธาตุนั้นๆเลยครับเหมือนกับ fix ไปเลยว่านี่คือธาตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นการการแยกด้วย ความหนาแน่นหรือไฟฟ้าเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากแร่เนี่ยครับอาจจะมีการไม่ไม่คงที่มีการป้อนมันไม่คงที่มันเป็นการอย่างเช่นการรีไซเคิลนะครับ เป็นอาจจะเป็นขยะจากที่หนึ่งที่หนึ่งแต่ละวันอาจจะมีความไม่ไม่คงที่เกิดขึ้นนะครับมันจะมีการ นั้นเราจะใช้หุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เนี่ยครับมาควบคุม condition ต่างๆนะครับพารามิเตอร์ต่างๆให้เปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับของที่เราได้รับมาครับ
อืม เรียกว่ามีการใช้ เอ ไอ ด้วย ตอนนี้แบบ
ใช่ครับเริ่มเริ่มมีการใช้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ใช้มา ใช้ ใช้แทนคน
ใช้แควนคนครับ
อืม ค่ะ ก็ พอพูดถึงแร่ต่างๆมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในฐานะที่อาจารย์เข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ อาจารย์คิดว่า
ครับ
เอ่อ ความรู้ด้านแร่หรือว่า เอ่อ การแต่งแร่เนี่ยค่ะ สามารถเป็นประโยชน์อย่างไรได้กับ เอ่อ การเรียนการสอน แล้วก็
ครับ
เทคโนโลยีเขาเรียกว่าอะไรคะ กับ กับอุตสาหกรรมในประเทศไทยบ้างค่ะ
ครับ ครับจริงๆอันนี้ขอย้อนไปนิดนึงก็คือก็เรื่องแร่ก่อนแล้วกันครับจริงๆแร่เหมือนเป็นของที่เป็นทรัพยากรสำคัญของในการพัฒนาในทุกวิชาชีพนะไม่ใช่แค่วิศวกรรมด้วยจริงๆทุกคนน่ะจำเป็นต้องใช้แร่ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง
ค่ะ
เทคโนโลยีการแยกแร่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เราจะใช้พยายามใช้ พยายามใช้แร่ให้ ให้ตรงคุณสมบัติที่สุดนะครับ
อืม
คือเอาแร่เนี้ยไปอาจจะมีการปรับสภาพให้มันดีขึ้นมี ใช้ในอุตสาหกรรมที่ หลากหลายนะครับคือพยายามให้ จะพูดยังไงดีนะก็ เหมือนกับ ให้ใช้ใช้
ทำให้เขาบริสุทธิ์แล้วก็ใช้เขาให้
ประมาณประ ประมาณนั้นครับก็คือต้องต้องมีหลักใช้ใช้กรรมวิธีทางฟิสิกส์หรือทางเคมีครับแยกเอาของมีค่าไปใช้ให้ดีที่สุดนะครับคือถ้าเราไปทิ้งมันไว้ไม่ว่าจะเป็นแร่หรือเป็นขยะเป็นทรัพยากรทุติยภูมินะครับมันก็ไม่มีค่าคือเราเหมือนกับเอาของที่ในอดีตที่เราคิดหรือคนที่คนอื่นคิดว่าไม่มีค่าเนี่ยครับมาใช้ประโยชน์
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นศาสตร์ที่
เพื่อ ครับ เป็นศาสตร์หนึ่งที่เหมือนกับ
เอาก้อนดินมา
ใช่ครับเหมือนกับเราเป็นเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อผลิตทรัพยากรเหล่านี้เพื่อส่งต่อให้คนอื่นๆไปใช้เพื่อผลิตของที่ สามารถเอามาพัฒนาโลกได้ต่อไปอะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็น เป็นศาสตร์ที่สำคัญมากนะคะ ที่จะแปลทรัพยากรต้นน้ำให้เป็น
ครับ
เอ่อ ทรัพยากรที่จะนำไปใช้ได้ต่อไป
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแร่ๆมาพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นที่จะจบกันไปนะคะ ก็อยากให้อาจารย์ช่วยทิ้งท้ายไว้ให้ท่าน ท่านผู้ฟังรายการของเรา ซึ่งอาจจะเป็นเยาวชนเป็นนิสิตนักศึกษานะคะ อ่า เกี่ยวกับข้อคิดต่างๆนะคะอาจารย์
ครับก็ จริงๆงานทางด้านวิศวกรรมนะครับก็จะมีค่อนข้างหลากหลายแล้วก็จริงๆเวลาทำงานจริงเราเราต้องทำงานร่วมๆกันอย่างเมื่อกี้ผมพูดตั้งแต่ทางนักธรณีนะครับไปหาแหล่งวิศวกรเหมืองแร่ก็มีการขุดมาให้ทางแต่งแร่ในการแต่งนะครับก็เราต้องพยายามรู้ให้ให้ให้เหมือนกว้างขวางทำอ่ามีการประสานงานช่วยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับก็เหมือนกับทางผมเนี่ยทางภาควิชาของผมเนี่ยก็มีหน้าที่
ค่ะ
ผลิตทรัพยากรต่างๆให้วิศวกรในสาขาอื่นๆซึ่ง เพื่อเพื่อการพัฒนาของโลกของของโลกเนี่ยครับต่อไปก็ เราควรมีความรู้ความเข้าใจทางด้านวิศวกรรมที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับ
ก็คือมี keyword ก็คือหลากหลายแล้วก็ต้องรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยนะคะเรียกว่าเป็นเป็นงานเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศาสตร์ต่างๆก็ไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ หนึ่งใช่ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ก็วันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์ธีระยุทธ เป็นอย่างสูงนะคะที่มาพูดจาประสาช่าง
ครับ ครับ
กับเช้าเช้าวันอังคารอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็ท่านผู้ฟังนะคะถ้ามีข้อติชมรายการนะคะก็สามารถเข้าไปที่ Facebook chula engineering นะคะเข้าไปคอมเมนต์หรือว่าติชมรายการมาได้นะคะแล้วก็มีการฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บเพจของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น จี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะก็ในเว็บไซต์ของเรานะคะก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มากมายเลยนะคะก็ถ้าท่านผู้ฟังต้องการติดตาม เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆหรือความรู้อันทันสมัยนะคะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เราได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังรายการเรามาตลอดค่ะแล้วก็พบกันในวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ